ชมบทบาทจากพระเอกน้องนุ่นกันต่อครับสำหรับฉากนี้
ช่างน่าสมเพช จูเนตรนภา โทวาสนา เรียวไว้ ต้องมาถูกกักอยู่ตำหนักชลาย ไม่อยากสวย ข้าวหวาน มีแต่ความทุกข์ ทม ทับ เมื่อถูกบังคับ แต่งงาน เสด็จพี่
มาแล้วครับ
ทำไมทำได้
ราชบุตร นักมนต์สุวรรณ
แม่แก้มขาว สาวสมัย น้องจงเห็นใจสักนิด เจ้าอย่า แลเลี้ยงเบียงบิดเห็นใจสักนิด ตาหวาน
ออกไปนะเบคะ
ใหญ่เจ้าคอยท่าไม่วิวาเสียที
ช่วยด้วย
ปล่อยให้พี่นี้ คอยนานเนรภา
ไปนะเบคะ
แต่งงานกับพี่
ไม่
เจ้าต้องแต่งงานกับพี่
ไม่ ไม่
เนรภา เจ้ากล้าตบหน้าพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมคะ
เจ้ากล้าใช่ไหม เจ้ากล้าใช่ไหมเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
อะไรลูกเสียงดังเชียว
ลูกหนูไม่ยอมลูกหนูไม่ยอม
ไม่ยอมเรื่องอะไรลูกบอกพ่อ
นางไม่ยอมแต่งงานกับลูกหนูอะเด็ดพ่อ
นี่ป่านนี้ยังไม่ยอมแต่งงานกับลูกหนูของพ่ออีก
ใช่
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
เด็ดพ่อจัดการให้ด้วย
ไม่ต้องห่วงเลย
ไว้ใจ
นี่มันยังไงกันเนี่ยเนตรภา ลูกชายของเราไปฟ้องอีกแล้ว ว่าเจ้านั้นไม่ยอมแต่งงานด้วยสักทีหนึ่ง ทำไมล่ะ มันติดขัดตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ฮะ
พระองค์ท่านเบคะ สิ่งที่พระองค์ท่านพูด พระองค์ท่านพูดง่าย แต่ถ้าจะให้หม่อมฉันทำนะมันยากนะเบคะ พระองค์ท่านก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้ว ว่าการที่หม่อมฉันเนตรภา ได้เข้ามาอยู่ในพื้นแผ่นดินนี้ได้ หม่อมฉันหาเต็มใจไม่ แล้วอีกอย่าง การแต่งงานไม่ใช่จะเกิดขึ้นง่ายๆนะเบคะ คนทั้งสองคน จะต้องมีใจรักกันซะก่อน มันถึงจะแต่งงานกันได้ แต่หม่อมฉันเนตรภา ไม่เคยรักเจ้าพี่นวงสุวรรณเลยแม้แต่นิดเดียว ยังไงผมฉันก็ไม่แต่งหรอกไหมคะ
เนตรภา เจ้าเนี่ยคิดมากเกินไปแล้ว แต่งงานกันไปอยู่กินกันไป อีกหน่อยก็รักกันไปเองเลยนะ และที่สำคัญ เหตุผลที่เธอต้องมาอยู่ที่นี่ เนื่องโดยเสด็จพี่ของเธอ ตอบสารดูถูกดูหมิ่นพวกเราชาวเขมร มันจึงส่งผล ให้เธอต้องมารับกรรมอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้น ฉันขอยื่นคำขาด ยังไงวันนี้เธอก็ต้องแต่งงานกับลูกชายของฉัน
หม่อมฉันเนตรภา ก็ขอยื่นคำขาดเหมือนกัน ต่อให้พระองค์ท่านจะฆ่าหม่อมฉันให้ตายตรงนี้ หม่อมฉัน ก็ไม่แต่งเพคะ
ใจแข็ง ก็ได้ งั้นเราคงไม่มีทางเลือก นอกจากใช้ไม้แข็งนักวงสุวรรณ
พะยะค่ะ
สั่งให้ทหารทุกหน่วยกองของเราจัดเตรียมกองทัพ วันนี้พ่อจะเดินทาง ไปตัดหัวชัยพร มาเป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับเจ้า
รับด้วยเกล้า
ช้าก่อนช้าก่อนหม่อมฉันยอมแล้วหม่อมฉันยอมแล้ว
ยอมแล้วเด็ดพ่อ
ฉันยอมแล้วเพคะ
ยอมแล้วแน่นะ
หม่อมฉันยอมแต่งงานก็ได้ แต่การแต่งงานของหม่อมฉันในครั้งนี้ หม่อมฉันขอสิ่งสิ่งหนึ่ง เพื่อเป็นของขวัญในวันแต่งงานจะได้หรือเปล่าเพคะ
ในเมื่อยอมแต่งงานอยากได้สิ่งใดขอมาได้เลย
สิ่งที่หม่อมฉันจะขอนั่นก็คือแผ่นดินสาวัตถีเป็นของขวัญในวันแต่งงานเพคะ
ตกลงตามนั้น